รำเอาละลายหมดแล้ว ครับ อ้าวไหนไปไหนหมด เอา ละลายหมด ไปไหนหมดครับ ที่หนึ่ง ถึงจุดที่สอง ฝรั่งปลูกใหม่ ถอนเองปลูกเอง ไส้แดง เอามาอยู่ไหนนะกันหมด ทำไมละลายหมด จุดที่สอง จุดที่สาม เอาแบงค์หน้าดีกว่า จุดที่สาม ปลูกทุกอย่าง จุดที่สาม ละลายหมดเลย จะกินยังไงหนู จะกินกันยังไงเนี่ย อ่ะดูมัน ป่ามัน มันญี่ปุ่น อันนี้ข้าวปลูกขึ้นเอง อ่ะฝรั่งอีก โอ้ย ดอกอะไรเนี่ย ดอกไม้อะไร แก่นหมดแล้ว จุดที่สี่ เอา จุดที่ห้า นี่ปลากระชังนี่ตัวนี้จะทำให้ตายหมดเลย หายไปไหนหมดจ้ะ จุดที่หก จุดที่เจ็ด กิมจู น้อยนา มะพร้าว คุณที่อะไรแล้ว ที่แปดใช่ ผารำ ผารำ รังกิมจูดอกดก ทั้งดอก ดอกเก้า กินได้ไหมลูกเอ้ย อ่ะดู จุดที่10ว่าหาลำลายหมดเลย กินได้ไหมลูก จุดที่11จุดใหญ่เลยตรงนี้ ใหญ่เลยจุดใหญ่เลย จะกินได้ไหมเนี่ย แค่ลายมันกินไม่ได้เลย จะกินยังไง ตัวอะไร มัน ข้าวโพด โอ้ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย หลายพัน แปลงมัน ญี่ปุ่น แปลง โพด แตกกอ แตกนอแตกกอ จุดที่อะไรละ12ละ จุดที่13นู่นมันอีกแปลงไม่หมด แปลงข้าวโพด ไม่ขึ้นเลย ดินแฉะมากเกินไปมั้งต้องใส่10เท่าไหร่แล้ว15แล้วป่ะ นับไม่ถูกอะ กินไม่ได้ มันเป็นเม็ด ลายหมด ผสมไม่นานเกิน แก้ตัวใหม่ นู่นเนาะ น้อยนา แหล่งพักพิง ต้นจามจุรี ร่มก่อน น่าจะไม่เก็บไว้ ไหนไปไหนหมดลูกไปไหนหมด อ้าว กินได้ไหมไม่ได้กินเลย อันนี้ให้มาใหม่ ขอยุติก่อนเอาที่นั่ง นั่งที่นั่งที่นั่งที่นั่ง ที่มาเปรกแขวน นู่น โอเคนะครับขอไลค์แค่นี้ก่อนเด้อต้องตัดตกของหนุนน้ำ